ศิลปะวัฒนธรรมไทยอีกแขนงหนึ่งนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าลิเกนะครับ ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับ คุณอาจจะไม่ต้องมาติดตาม หรืออาจจะไม่ต้องมา ให้กำลังใจอะไรพวกเราก็ได้ แต่ขอแค่อย่าด้อยค่านะครับในอาชีพลิเกก็พอแล้วเพราะว่าลิเกก็เรียกได้ว่าเป็น
ค่ะ อื ม
มรดกนะครับศิลปะวัฒนธรรมของไทยอีกแขนงหนึ่ง
ค่ะ
ที่มีมานานแล้วตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเห็นคุณค่าแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้นะครับแบงก์ก็เป็นเยาวชนคนหนึ่งที่เห็นคุณค่าของลิเก
ค่ะ ค่ะ
และก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งเนี่ยลิเกจะทำให้ ชาวต่างชาติเนี่ยได้รู้จักประเทศไทย และก็
อืม
สามารถสร้างมูลค่า
ค่ะ
ให้กับประเทศไทยได้เช่นกัน
อืม
เยาวชนไทยทุกคนเลยนะครับ ขอแค่อย่าด้อยค่าให้เห็นคุณค่าและเห็นในสิ่งที่เรากำลังอนุรักษ์อยู่ที่แบงค์ตั้งใจอยู่ให้เห็นความตั้งใจที่แบงค์มีแค่นี้ก็พอแล้วครับ
ค่ะ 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 โอ้โห น่ารักมากๆ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องแบงค์ด้วยนะคะ แน่นอนว่ามางาน Praew Talk ทั้งที